สวัสดีครับ สวัสดี FC หลายสวัสดี FC สาวน้อยเพชรแพงสวัสดี FC สุผู้สุคนครับผมวันนี้เรามาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับผม วันนี้เรามาพ้อกับคลิป มาพ้อคลิปการที่อีหลาเขาไปเที่ยววัด วันที่12เช้าวันแม่ครับ ปรากฏการณ์นี่บ่เคยเกิดขึ้นอีกแล้วครับปรากฏการณ์แบบว่า วัดแตกพี่น้องคนเรียงคิวถ่ายรูปเป็น อย่างหลายครับนี่คือวัดแรกเลยพี่น้องนี่คือวัดแรก คลิปมาใส่เบิงเป็น3วัดนะพี่น้องเนาะ3อย่างที่เฮาจะเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่า ระดับซุปเปอร์สตาร์ไปมันต้องเป็นแนวนี้เพราะว่า ผมเห็น นักร้องศิลปินผู้อื่นไปก็บ่เห็นปานนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะเบิ่งแล้วเฮาจะพากัน ไปวิเคราะห์ว่า อุ๋งอิ๋งดังแนวดังแบบไหนดังแบบดังสุดแล้วก็ดังแบบบ้านๆ FC เข้าถึงง่ายครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอว่าอีหล่าเฮาเป็นจังไดถ่ายด้วยทุกคนเกือบน้องสิบ่ได้ คนเรียงคิวเกือบเป็นชั่วโมงพี่น้องเพราะว่า คนหลายแห่ง FC มีทั้ง รุ่นใหญ่รุ่นทุกรุ่นที่ว่าสมัยตะกี้เขาจะเห็น FC น้องเฉพาะรุ่น40ไปปลาย40กลางๆ40ขึ้นไป แล้วก็เป็นรุ่นผู้สูงอายุไปตอนนี้ FC น้องมีทุกรุ่นมีเทาะเด็กน้อยตั้งแต่เด็กน้อยถึง ผู้เฒ่าพุ่นล่ะครับ บรรยากาศเนี่ยเขาบอกว่าต้องเว้าถึงเฮาสิเบิ่งไปพร้อมกันพี่น้องเฮาสิเบิ่งแบบไปพร้อมกันว่ามันเป็นจังได เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไปพร้อมกันแล้วก็วิเคราะห์คอมเมนต์มาซอยกันแหน่ว่า เคยเห็นศิลปินผู้ใดเป็นแนวนี้บ่หรือจะเห็นตาน้องอุ๋งอิ๋งผู้เดียวผมก็เคยเห็นตา น้องอุ๋งอิ๋งผู้เดียวพี่น้อง ของอย่าง บรรยากาศถ่าเรียงคิวทั้ง เด็กน้อยเด็กแน่เด็กน้อย ทุกรุ่นทุกวัยเมื่อน้องไปวัด ผมว่านี่น้องไปวัดแรกวัดหลวงปู่หมุน วัดหลวงปู่หมุนนี่วัดเป็นวัดของ เกจิอาดังทางจังหวัดศรีเกษครับพี่น้อง ทาง เกจิศรีเกษพระเจ้าหัวดีว่าหลวงปู่หมุนดังในด้านไหนแต่ว่ามื้อนี้วัดนี่เป็นวัดหลวงปู่หมุนบ้านจานพี่น้อง ตำบลจานอำเภอกันทรม บรรยากาศอย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับบรรยากาศ แอดจะตัดมาให้พี่น้องเบิ่งแบบ เป็นบางช่วงบางช่วง นี่คือวัดแรกครับวัดแรกวัดที่อีหลาอุ๋งอิ๋งไปนี่คือวัดหลวงปู่หมุนพี่น้องขนาดวัดแรกคนตึม น้องยืนถ่ายไปเป็นชั่วโมงครับพี่น้องครับ ก็จะได้ FC หลายรุ่น FC แต่ละรุ่นนี่พี่น้องเคยเห็นบ่ว่าอันนี้นี่ผม นี่แหละผมเห็นอีหลาผู้เดียวนี่แหละที่ต้องเอาใจ FC ทุกอย่าง เอาใจที่ทางทายกับ FC ทุกอย่าง นะพี่น้อง แล้วก็วัด หลังจากไปวัดหลวงปู่หมุนแล้วไปวัดโนนคูนน้อยพี่น้องวัดโนนคูนน้อยนี่ก็บ่น้อยหน้าวัด วัดหลวงปู่หมุนนะครับเพราะว่าคือกันคนหาเลี้ยงคิ้วคือกันถ่าหลายคือกัน ทำกันเบิดบรรยากาศนี่มีทั้งคนแก่คนเฒ่าคนหนุ่ม เป็นแบบระดับซุปเปอร์สตาร์ดีนะครับอีหล่าเฮาพี่น้อง แล้วพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งผมเห็นคลิปในคลิปพ่อเอกเขาไปเบิ่งคลิปก่อนล่ำน้องเลยครับเด้อ ก่อนล่ำน้องน้องฝึกบ่กี่มื้อ ล่ำแล้วขนลุกขนาดใดพี่น้องไปฟังเลย น้องพยายาม
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
สออาล่ำเพื่อที่ให้มันเข้าปากเข้าจังหวะ ขนาดนี้บ่เข้าจังหวะน้องยังขนาดนี้พี่น้องผมอยากให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งว่า
หลังจากออกจากวัดบ้านจานกันทรมครับ มา
อุ๋งอิ๋งเนี่ย
ต่ออยู่
ล่ำแบบ
อำเภอ
ขนาดไม่ธรรมดาแบบนี้ล่ำยังขนลุกขนาดนี้ผมอยาก
เบญจลักษ์ครับ
ฟังตอน ล่ำใส่ลำโพงแบบมีเสียงของลำโพงใหญ่ๆอย่าง
วัด โนนคูนน้อยครับตำบลหนองหว้าอำเภอเบญจลักษ์
พวกอเมเจอร์ตู้เบสของ อาจารย์สร้างมันจะออกมาเป็นแบบใด นี่ล่ะแต่น้องเอาไปล่ำแล้วครั้งหนึ่งผมจะต้องไปเบิ่งให้ได้ครับพี่น้องครับ เขามาพูดถึงการบรรยากาศการเดินทางเที่ยวของน้องมื้อนี้กันต่อครับ หลังจากวัด ไปวัดโนนคุณน้อยแล้วบรรยากาศกะ คนหุ่มคนลุ่มคือน้องคือเก่าไปวัดใดน้องก็หุ่มคือลุ่มคือเก่าพี่น้อง สมบ่น้ำตอนกลับนี่น้องก็ได้ของดีจากอาจารย์ของวัดโนนคุณน้อยนะครับเพิ่นได้ลงสักขระยันต์ใน มือให้ละอีหลาเฮาแต่จะเป็นในรูปแบบใดพี่น้องก็ไปติดตามในหลายๆคลิปเพราะว่าบ้านนอกสามารถแจ้งข่าวประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ก็คลิปนี้พี่น้องครับ บ้านนอกก็สามารถ แจ้งข่าวส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดซับกระดิ่งให้ช่องบ้านนอกออนชอนนะครับ เพื่อสนับสนุนใน FC เฮาคือกันนี่คือ FC อีหล่า
บรรยากาศดีครับเป็น
FC หมอลำทุกคนเฮาสนำเสนอ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
สิ่งดีๆสิ่งที่มันเป็น ด้านบวกของ
ตอนนี้อยู่ที่วัดโนนคูนน้อย
ศิลปินครับ เพราะว่า
อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
ช่องบ้านนอกออนชอนตอนนี้ โปรโมท คล้ายๆจะโปรโมทศิลปินหลายโพดคลิปสั้นบัดนี้ ลืมเปิดรายได้ก็เลยโดนปิดกั้นสร้างรายได้ก็ตอนนี้ก็เริ่มใหม่ ฝาก FC อีหล่าทุกคนซอยสนับสนุนซอยเป็นแรงใจในการเบิ่งคลิป ให้ช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเบิ่งคลิปเพราะว่าช่องบ้านนอกออนชอนกำลังสะสมชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงตอนนี้ โดนปิดกั้นอย่างหนักเลยครับก็ฝาก พ่อหมอ FC ทุกคน กดไลค์กด Subscribe เบิ่งคลิปให้นำเลยครับเด้อจะนำเสนอเอาคลิปเรื่องราวนำเสนออีหล่า มาเสนอให้พ่อๆแม่ๆฟังครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลายเอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม